สวัสดีครับ 3S Engine Parts วันนี้ส่งงานวางเครื่องอีกคันหนึ่งเป็น Mitsubishi L300 D2 วางเครื่อง 3S-FE รถคันนี้ก็จะทำเป็นรถแคมปิ้งแล้วก็ยกสูงนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนเครื่องเพื่อให้สมรรถนะรองรับ กับการใช้งาน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราวางเครื่องเป็นยังไงบ้าง ขอดูภายในก่อน ภายในก็เน้น standard นะครับ เดิมมารถเป็นแอร์แบบตู้แขวนที่เป็นสวิตช์อยู่ข้างล่าง ตอนนี้เจ้าของต้องการให้มีช่องแอร์ด้านนี้นะคะ สองฝั่งนี้เนาะ ที่ติดกับคอนโซล แล้วก็ ตัวปรับแอร์ที่อยู่ตรงคอนโซลหน้าทางเราก็จัดการทำให้ใหม่ ตู้แอร์ เปลี่ยนใหม่นะครับ ของเก่าใช้ไม่ได้แล้ว เดินระบบแอร์ใหม่หมดเลย คันเกียร์ตรงนี้เป็นคันเกียร์หัวจรวด ไฮเอทหัวจรวดนะครับ โดยใช้กลไกของมันมาทั้งหมด ก็คือเป็นกลไก สำหรับรถตู้โดยเฉพาะเลย เรือนไมล์ใช้ของเดิม เกจ์น้ำมันเกจความร้อนขึ้นครบนะครับ นี่นะฮะ สังเกตดูเกจความร้อนเกจน้ำมันกำลังเดินขึ้นครบ ไฟสัญญาณสัญลักษณ์ขึ้นครบ ไฟลงไฟเลี้ยวไล่ให้ใหม่ วัดรอบตรงนี้เนื่องจากเจ้าของ request ให้เรา ติดเพิ่ม ทางนั้นทางเราก็เป็นวัดรอบแยกของ ธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ติดเพิ่มให้สตาร์ทใช้ได้ปกติ วัดรอบใช้ได้ตามปกตินะครับ มี shift light แถมมาด้วย ออกซิ่งซิ่งกว่าตัวอายุรถนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวรถกันฝั่งโน้น สำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 3 SFE ขับหลังเกียร์ออโต้เก่าญี่ปุ่นนะครับ รายละเอียดการวางเครื่องก็ เป็นเกียร์ออโต้นะ เครื่องวาง wiring สายไฟครบแอร์ ท่ออากาศก็เป็นท่ออากาศที่มาจากฝั่งนู้นนะครับฝั่งใต้ล่างใต้เข็มขัดรัดเนาะ เดินผ่านหน้ารถมาเข้ากับกรองอากาศลูกเดิม ของตัวรถนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องการให้เสียงดัง หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ทั้งใบ พัดลมไฟฟ้าตีบังลมเป็นอลูมิเนียมนะฮะท่อไอเสียเดินใหม่ทั้งเส้นเป็นเหล็กธรรมดานะครับแล้วก็รายละเอียดเครื่องก็คือ wiring สายไฟครบแอร์ใช้ได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าทางเราทำให้หมดเลยเคสนี้ ดูนี่มีไฟ AC ด้วยนะ ว้ามีไฟโชว์สถานะด้วย ซิ่งไปเลยตอนนี้เครื่องกำลัง warm อยู่นะครับเลยรู้สึกว่าเครื่องมันเร่งนิดนึงเพราะว่ายังไม่สตาร์ทเป็นระบบ warm ตอนเช้าตามปกติ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างกัน ไปฝั่งนู้นเดินไปเดินมาข้ามฝั่งขออภัยด้วยครับ นี่ แผงแอร์ใหม่พัดลมเป่าแผงแอร์ใหม่ท่อไอเสียใหม่นะครับ เดินเต็มระบบแต่เป็นเฉพาะชุดหน้านะไม่ใช่ชุดหลังนะครับ ก็ รายละเอียดคร่าวๆการวางเครื่อง รถคันนี้วางเครื่องจบอยู่ที่ประมาณ 100,000 นิดหน่อย เพราะว่ารายละเอียดมันมีเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับรถโบราณก็ต้องมีเรื่องแอร์เรื่องพวกท่อนงท่อน้ำเรื่องพวกท่อแอร์อะไรพวกนี้บางคันไม่มีแอร์มา ฉะนั้นราคาเลยสูงกว่ารถปกติทั่วไปอ่ะ เดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันว่าการขับขี่เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองการขับขี่กันนะครับ ก็เหยียบให้ดูคร่าวๆเนาะเพราะว่ารถก็เป็นรถที่เน้นอัตราตีนต้นไม่ได้เน้นอัตราตีนปลายนะครับเน้นแค่ torque หรืออัตราเร่งเฉยๆว่ามันเร่งดีหรือเปล่าแล้วก็รถคันนี้ตอนนี้มันดีอย่างคือมันเป็นล้อเล็กนะครับ อัตราเร่งมันเลยแบบโอ้ กระฉับกระเฉงสะดวกสบายเพราะว่า1รถมันเตี้ย2ล้อมันเล็ก ก็โครงการของเจ้าของรถคันนี้นะครับเขาจะไปยกสูงเพิ่มอีก4นิ้วแล้วก็ใส่ยางใหญ่เป็นรถแคมปิ้ง หากมันวิ่งไม่ดีก็อาจจะต้องมา ไล่เฟืองท้ายกันใหม่แต่ณตอนนี้คือเฟืองท้ายกับเครื่องมัน match กันถือว่าวิ่งดีเลยแหละ มันวิ่งบู๊ป๊าดเลยผมก็ถือว่าโอเคนะ ในการใช้งานแบบนี้นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ แม้อากาศร้อนหรือไม่มีฟิล์มเพราะว่ารถคันนี้เป็นแอร์ตู้เดียวนะครับไม่ได้เป็นแอร์2ตู้ฉะนั้นการจ่ายน้ำยาแอร์ก็ย่อมดีกว่าแอร์ตู้เดียวแอร์ชั้นแอร์2ตู้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราอัตราเร่งให้ดูคร่าวๆรอให้หมดโค้งก่อนนะครับ <laughs> เต็มที่เบรกจะไม่อยู่เอา ดีดีดี ลูกค้าท่านใดสนใจวางเครื่องนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ 086-624-5942 Line @3S Engine Parts Facebook YouTube TikTok ใช้ชื่อเดียวกัน 3S Engine Parts นะครับ มีบริการรถสไลด์ 24 ชั่วโมงสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกนำรถเข้ามาเอง หรือไม่สะดวกที่จะนำรถเข้ามาซ่อมบำรุงที่อู่ทางเรามีบริการไปรับรถถึงที่นะครับ ก็วันนี้ขอปิดการรีวิวเพียงเท่านี้หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเรามาได้เลย วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ